นางนรินทร์รัตน์ศรีแก้วน้ำใส รองศาสตราจารย์จังหวัดพัทลุงประธานในพิธี เปิดการประชุมอบรม การศึกษาปฐมวัย ครูสังกัดสำนักงานการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดพัทลุงในวันนี้ครับ กับผมนายชื่นที่วงศ์นายกสมาคมจังหวัด การศึกษาเอกชนจังหวัดพัทลุงขอขอบพระคุณ ท่านนายรัตน์ศรีแก้วน้ำใส รองศึกษาธิการจังหวัดที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาระดับปฐมวัย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดพัทลุงในวันนี้ การอบรมเชิงปฏิบัติการโดยการพัฒนาครู และบุคลากร ทางการศึกษาระดับปฐมวัย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมเอกชนในจังหวัดพัทลุงเรื่องการจัดโครงการ Uppercase Coding สำหรับเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้เวลาหนึ่งวัน มีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดพัทลุงเข้ารวมรวม สิบหก โรงเรียน มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โครงการนี้จัดโดยสมาคมการศึกษาเอกชนจังหวัดพัทลุง ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง สถาบันพัฒนาคุณภาพ การศึกษาหรือปว และ ได้รับสนับสนุนงบประมาณ การทำงานจาก สหกรณ์พระครูพัทลุง จำกัดจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และโรงเรียนต่างๆที่เข้าอบรมร่วมสมทบ ในการดำเนินครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาทักษะการคิด ของเด็กปฐมวัย เช่นอัลฟา ด้านการจัดการ Uppercase Coding สำหรับเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยประเมินมาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรฐานเพื่อการประกันคุณภาพ สอง เพื่อให้ครูปฐมวัยมี สมรรถนะในการพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัย การจัดประชุมวันนี้ สำเร็จด้วยดีเพราะได้รับการสนับสนุน ด้านวิทยากรจาก สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการปวโดยคุณสุภชัยชมเชย ได้สนับสนุนวิทยากรคือดรอภิรัตน์ ทองแก้มแก้ว จากคณะศึกษาศาสตร์มหาลัยทักษิณสงขลาและทีมงาน รวมทั้งได้สนับสนุนสื่ออุปกรณ์ในการอบรมทุกรายการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสนับสนุนงบประมาณดังที่กล่าวมาแล้ว ดรดำเทียนชนะสุวรรณสนับสนุนงบประมาณ อีก หนึ่งพัน บาทนะครับรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากสหกรณ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ โรงเรียนที่ส่งครูเข้าอบรมสนับสนุนงบประมาณสมทบอีกคนละสิบบาท เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าอาหารว่าง สำหรับศึกษาการจังหวัดได้การสนับสนุน และเป็นที่ปรึกษา ครับจึงขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานโรงเรียนต่างๆที่ร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนในครั้งนี้ เพื่อเป็นเกียรติขวัญกำลังใจขอเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทกล่าวเปิดอบรมแล้วได้กรุณาได้มอบ เกียรติบัตรให้กับผู้สนับสนุนจำนวนสองรายด้วยขอกราบขอบคุณครับ
คมการศึกษาเอกชนในจังหวัดพัทลุงนะคะเชิญมาเป็นประธานในการเปิดในครั้งนี้นะคะ วันนี้นะคะเป็นการเปิดอบรมพัฒนาครูและบุคลากร การศึกษาปฐมวัยของสมาคมการศึกษาจังหวัดเอกชนจังหวัดพัทลุงนะคะกลุ่มเป้าหมายเป็นโรงเรียนเอกชนในสังกัด ในสังกัดคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบและกำกับติดตามดำเนินงานโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ ดังนั้นดิฉันรู้สึกเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความตั้งใจ ความกระตือรือร้นนะคะของคุณครู ตอนนี้ทราบว่าปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะ ปิดเทอมกันแล้วนะคะยังมาพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ ไปให้กับเด็กๆในโรงเรียน จากฟังการรายงานวันนี้นะคะจุดประสงค์เพื่อพัฒนาครูปฐมวัย มาด้วยกัน สิบหก โรงเรียน จำนวน สองร้อย คนใช่ไหมคะ กิจกรรมที่จะอบรมวันนี้ก็เรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กิจกรรม กระบวนการสอนแบบ Unplugged Learning นะคะ Unplug ของปฐมวัยนะคะ ได้อ่านโครงการแล้วน่าชื่นชมมากนะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่ ที่เราฟังว่า Unplug นะคะ อาจจะสงสัย Unplug Coding อาจจะเรื่องใหม่มากเลยนะคะแค่เข้ามาประยุกต์ให้ใช้คำว่า คอมพิวเตอร์เข้าไปคำว่า coding ก็คือแล้วค่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้วสมัยเราเป็นเด็กเป็นเด็กปฐมวัย เป็นเด็กเล็กๆตั้งแต่ไม่ขึ้นโรงเรียน เราก็เล่นกิจกรรมเหล่านี้ ถ้าใครเป็นวัยเดียวกันแล้วก็เคยเล่นเล่นตีเล่นจับเล่นบ่วงเล่นอะไรแบบนี้มีคนพยักหน้าแสดงว่ารุ่นเดียวกันหลายคนนะคะ ที่เราฟังพูดยาก unplug coding อะไรเป็นภาษาอังกฤษจริงๆแล้วเป็นกิจกรรมการเล่นของเด็กๆตั้งแต่เล็กๆพอเดินได้ตอกแตกเราก็เล่นจนถึงเข้าอนุบาลเข้าประถมนะคะ เมื่อก่อนเราชื่อภาษาไทยก็เลยพอเป็นภาษาอังกฤษก็เลยงงๆนะคะให้ลองนึกทบทวนไปสมัยเราเด็กๆเราเล่นอะไรเล่นเตยเล่นตีเล่นอะไรกระโดดยางเล่นห่วงฉุดเคยเล่นไหมคะห่วงฉุดเคยเล่นไหมคะ เด็กๆหน้าใหม่ก็จะงงคุณป้าพูดอะไร มีคุณพี่เข้าใจค่ะเล่นห่วงฉุดเล่นเตยเล่นตีอันนี้ค่ะ มันลองถ้าเราย้อนกลับไปดูว่าพอเราศึกษาเรื่อง unplug coding เนี่ย ก็คือการ การแทนที่การให้สัญลักษณ์ให้ลูกศรให้ทิศทาง ให้ ลากเส้นก็เหมือนเราเคยเล่นกระโดดเล่นฉุดห่วงว่าเราเดินทางนี้ทางนี้เราจะได้รู้ว่าการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรผลจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทำใจสบายๆที่ที่ฟังแปลกๆ unplug coding อะไรเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ ก็ด้วยมากด้วยความรู้ความสามารถนะคะ ก็เรียกแต่น้องเปิ้ลชื่อจริงยากจังนะคะ ค่ะ อภิชราเรียกใครเนาะพอเห็นของน้องเปิ้ล เขาจะแบบสอนแล้วก็มีกิจกรรมให้เราเล่นสนุกสนุกแล้วก็พูดให้เข้าใจง่าย Active Learning เราเราคุยกันมาตลอดมาสองปีสามปีแล้วก็พูดกันมาก็คือการสอนให้เด็กทำลงมือทำ เมื่อก่อนก็ learning by doing นะสมัยเราเด็กๆกว่านี้ก็ learning by doing ปัจจุบันนี้ก็เป็น learning active learning แล้วก็มาใส่ unplug coding เข้าไปอีกนะคะทำให้คุณครูรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้ ก็จะบอกว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ได้ยากนะคะแล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้ก็สิ่งเหล่านี้เราจะให้เด็กเพราะว่าเด็กเด็กปฐมวัยก็คือปรัชญาก็คือจากการสอนให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีอันนี้เดี๋ยวความรู้ลึกๆเดี๋ยวพี่กรจะพูดเขาต้องการให้เด็ก เรียนจากการเล่น แล้วก็การอบรมเลี้ยงดู ดูแลอบรมสั่งสอน นะคะให้เด็กได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีให้ปลูกฝังทัศนคติที่ดีเราอยากปลูกอะไรให้เด็กเหล่านี้เป็นเด็กแบบไหนนะคะก็เริ่มตั้งแต่ปฐมวัย การปลูกฝังจิตสำนึกทัศนคติต้องใช้เวลายาวนาน ตั้งแต่ศูนย์ถึงหกปีแต่เชื่อเถอะเมื่อเราปลูกฝังแล้วสิ่งเหล่านี้ จะตกตกตะกอนตกผลึกในใจเด็ก เราอาจจะไม่เห็นผล ในในคราวที่เราสอนเพราะว่าทำไมเราเหนื่อยจากเราจับปูใส่กระด้งเราพูดปากฉีกหมดแล้วยังไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะเราเรายังไม่เห็นผลต้องใช้เวลานาน เราจะคาดว่าเห็นตอน ประถมก็ยังนะยังไม่ชัดเจนพอประถมเด็กก็มัวแต่เล่นเล่นกิจกรรมเขานะคะเล่นแบบใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่มากขึ้น แต่จะไปปรากฏผลตอนเขาเรียนเรียนมัธยมปลาย เรียนมหาลัย อันนี้เล่าถ้าคนมีลูกอ่ะถ้าคนมีลูกได้เลี้ยงลูกมาด้วยด้วยตัวเองจะเห็นจินตนาการ ของตัวเองก็คือลูกมาบอกว่าแม่เราก็คนทุกอย่างตอนเข้าเรียนมหาลัยแล้วก็จบมหาลัยทำงานแล้วนะมีลูกเป็นหมอค่ะแล้วก็เขาบอกแม่ตอนเด็กๆไม่สนใจแม่ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกเป็นคนมีระเบียบเรียบร้อยจังต้องไปสอนคนอื่นซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะตัวเองจะทำได้ลูกเป็นคนขโมยมากเนี่ยค่ะคือเราปลูกฝังตั้งแต่เด็ก คือตอนนี้ก็คือ ครูปฐมวัยเป็นบุญที่เราเป็นแม่คนที่สอนเด็ก ต้องปลูกฝังให้เด็กเกิดขึ้นได้ ด้วยความรักความเข้าใจ เราอยากให้เด็กเราเป็นสีอะไรเราก็ใส่ไป แต่ให้เรียนให้เรียนแบบเล่นแต่อย่าไปใส่วิชาการมากเกินคนจะพูดว่าเอกชนนะเน้นวิชาการเน้นให้เด็กอ่านออกเน้นให้เด็กเขียนได้ เราเราจะไปเร่งให้เด็กตรงนี้นะคะแล้วแล้วความเป็นเด็ก สมองที่กำลังแตกสาขาของเขาเนี่ยมันจะหดหาย ความน่ารักความสดใสที่เป็นเด็กมันจะหายไปเราอยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่ ค่อยๆเขียนตอนปหนึ่งก็ได้นะคะตอนนี้ให้เด็กปลูกฝังความรักที่จะมาโรงเรียนเป็นคนดีคิดดีเป็นคนดีของสังคมนะคะที่อยากจะฝากคุณปฐมวัยนะคะ พูดไปเยอะเลยอยากเรียนหรือยังคะ ถ้าจะให้เล่าก็ต้องเยอะค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้รับได้รับ ได้รับความอนุเคราะห์ จากสหกรณ์ ครูพัทลุงนะคะแล้วก็สำนัก พี ปปวนะคะที่ได้ช่วยทำให้เราเกิดการอบรมนี้ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ได้ทราบถึงเจ้าหน้าที่มาที่นี่เลยไหม ขอบคุณแล้วก็ได้รับ อนุเคราะห์วิทยากรจากกองภาษีนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมาณวันนี้ด้วยนะคะวันนี้ได้เวลาสมควรนะคะดิฉันขอเปิดการอบรมการประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะ ครูปฐมวัย ใช่ไหม